สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ ก็กลับมาพบกับจินนี่อีกเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองคุณภาพเกรด A นะคะ เป็นโชว์รูมที่ใหญ่และได้มาตรฐานในย่าน ลาดบัวหลวงเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะจินนี่จะมาแนะนำเป็นเจ้า โตโยต้าวีโก้คันนี้เลยนะคะ เป็นโฉมหน้า CHAMP นะคะคุณลูกค้านะ คันนี้จะเป็นรถปี 2012 นะ เป็นรุ่นปี 2012 นะคะ คันนี้นะคะผ่อนถูกด้วยนะคะคุณลูกค้ารถดีผ่อนถูกนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะจ๊ะนอกจากที่นี่นะคะ ของดีผ่อนถูกมีจริงนะคะที่ วี88 นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ก็สำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าที่มี ประวัตินะคะมีประวัติการผ่อน ไม่ว่าจะเป็นผ่อนมอเตอร์ไซค์นะคะผ่อนบัตรเครดิตหรือว่าผ่อนบ้านนะคะ มีประวัติการผ่อนดีนะคะคือผ่อนตรงนะจ๊ะคุณลูกค้านะ ผ่อนมา6เดือนนะคะเกิน6เดือนก็ถือว่าเป็นเครดิตแล้วนะจ๊ะคุณลูกค้าคันนี้จะใช้เงินอยู่ที่นะคะใช้เงินออกรถอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะการันตีเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าที่ ทำงานบริษัทนะคะมีสลิปเงินเดือนนะคะเงินโอนเข้าบัญชีทุกเดือนนะคะ และก็มีในส่วนของ ประวัติการผ่อนนะคะที่ทางไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบได้นะคะคุณลูกค้าบอกได้เลยว่ารถคันนี้ดีมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะคุณลูกค้า คันนี้นะคะจะเป็น เครื่องเดิมบอดี้เดิมสีเดิมเลยนะจ๊ะคุณลูกค้านะรับประกันได้ว่ารถที่ วี88 ทุกคันนะคะช่วงล่างดีคัสซีสวยนะคะคัสซีแท้นะจ๊ะคุณลูกค้าแท้ๆคู่มากับตัวรถเลยนะจ๊ะ ของเราไม่ได้เปลี่ยนแน่นะคะรถทุกคันของเรานะคะรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะรถทุกคันมีแผ่นเพจมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะคุณลูกค้า คันนี้นะคะคุณลูกค้าจะเป็น ล้อกระทะฝาครอบนะคะยางใหม่นะจ๊ะคุณลูกค้าน้ำมียางอะไหล่ให้นะคะมียางอะไหล่มีแม่แรงอุปกรณ์รถให้นะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า ไม่ต้องกลัวนะคะว่าซื้อรถ มือสองจาก วี88 แล้วจะได้อุปกรณ์ไม่ครบนะคะสิ่งไหนไม่มีเราจัดให้นะคะเพราะเรารู้ว่าอุปกรณ์ในการติดรถมันสำคัญนะจ๊ะคุณลูกค้า ก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะกระจกจะเป็นมือหมุนอยู่นะคะคุณลูกค้านะ ส่วนคอนโซลหน้านะคะก็ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตัวนี้นะเป็นโฉมปี 12 แต่ว่าเป็น ตัวแคปเปิดได้แล้วนะจ๊ะคุณลูกค้านะ ก็ภายในสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ คุณภาพ ค่อนข้างสมบูรณ์ 95% เลยนะคะ ถ้า 100% ก็ต้องเป็นรถใหม่ป้ายแดงแล้วเนาะคุณลูกค้าเนาะคันนี้เป็นรถมือสองคุณภาพ ทุกชิ้นส่วนเป็นแบบนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะ รับประกันได้ว่านะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีนะจ๊ะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะ คันนี้เครื่องเล่นนะคะจะเป็น CD MP3 นะคะ มีวิทยุ AM FM นะคะ เปิดฟังกันไปเป็นเพื่อนตลอดทางเลยนะคะ คันนี้มีแอร์แบ็กคู่ให้นะคะ คุณลูกค้านะ นี่ก็จะเป็น ปุ่มต่างๆเนาะ บอกตำแหน่งต่างๆเลยนะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 6,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ รายละเอียดต่างๆนะคะ โทรเข้ามาคุยกันได้นะสำหรับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ โทรเข้ามาคุยกับจินนี่ได้เลยนะคะ 0805624916 นะจ๊ะ ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์สอบถามข้อมูลกันมาได้เลยนะจ๊ะ จินนี่ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ขอเพียงคุณลูกค้านะคะ อยากได้รถจริงๆนะคะ โทรมาปรึกษากันแบบตรงไปตรงมาเลยนะจ๊ะคุณลูกค้านะ โชว์รูมของเราเปิดทุกวันนะคะ 8:30 ถึง 18:30 น.นะจ๊ะคุณลูกค้า ใครมาเลทกว่านี้นะคะ โทรมาหาจินนี่ได้ก่อนนะ สมมุติบางท่านเลิกงานแล้วจะเข้ามาดูรถนะคะ โทรมาได้เลย 0805624916 นะคะ วันนี้จินนี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ